เด็กระลึกชาติได้จนโลกตะลึง ตายแล้วกลับมาเกิดมีจริงไหม และคำสอนของพระพุทธเจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับเรื่องเล่าพิศวงลี้ลับสุดยอดตำนาน เรื่องราวอภินิหารปาฏิหาริย์ต่างๆนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ชมกัน วันนี้ทางรายการขอนำเสนอเรื่องราวเด็กระลึกชาติได้จนโลกตะลึง ตายแล้วกลับมาเกิดมีจริงไหม และคำสอนของพระพุทธเจ้า โปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจ โปรดรับฟังได้เลยครับ มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่ชอบไปวัดทำบุญตั้งแต่เด็กๆ และมีความแปลกตรงที่เธอชอบอธิษฐานจิตว่า สาธุด้วยบุญนี้ขอให้ได้ไปอยู่กับสามี ผู้ที่ได้ยินเด็กคนนี้อธิษฐานจิตเกิดความสงสัยว่าทำไมเด็กจึงอธิษฐานเช่นนี้ หรือเด็กจะไม่รู้เรื่องรู้ราว แต่ปรากฏว่าเมื่อเติบโตขึ้น เธอยังคงอธิษฐานจิตแบบนี้ตลอด ทุกครั้งที่ทำบุญ เธอจะอธิษฐานว่า สาธุขอให้ได้ไปอยู่กับสามี ช่างแปลกจริงๆ ท่านจึงเรียกผู้หญิงคนนี้ว่า นางปฏิปูชิกา แปลว่าหญิงผู้ปรารถนาสามี เพราะว่าทุกครั้งที่ทำบุญ เธอจะอธิษฐานจิตขอให้ได้ไปอยู่กับสามีอย่างนี้ตลอด จนกระทั่งโตขึ้นอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปี แต่งงานมีสามีเธอก็ยังชอบไปวัดทำบุญอยู่เหมือนเดิม และผู้หญิงคนนี้ก็ยังอธิษฐานจิตเหมือนเดิม แปลกไหมว่าแต่งงานไปแล้ว แต่ก็ยังทำบุญแล้ว อธิษฐานจิตว่า สาธุขอให้ได้ไปอยู่กับสามี จึงเกิดความสงสัยว่าเธอแต่งงานแล้ว มีสามีแล้วแล้วทำไมต้องอธิษฐานจิตขอให้ได้ไปอยู่กับสามีด้วย คนทั่วไปไม่เข้าใจ และผู้หญิงคนนี้เขาชอบไปวัดชอบทำบุญมาก ไม่ใช่แค่ทำบุญธรรมดา คือเมื่อเธออยู่บ้านทำงานบ้านเสร็จ ก็จะมาวัดทันที เมื่อมาวัดแล้ว เธอจะอยู่วัดทั้งวัน จัดเก็บอาสนะที่นั่งพระ ปัดกวาดเช็ดถูทั้งหมด หากพระภิกษุต้องการน้ำร้อนน้ำเย็น เธอก็จะทำหน้าที่ไปต้มน้ำ เอาน้ำร้อนน้ำเย็นมาถวายพระ ขณะที่หากมีผู้ใดมาทำบุญ จะนำภัตตาหารมาถวายพระ ก็จะมอบให้นางเป็นคนจัดการนิมนต์พระทุกอย่างทุกประการ จนนางอายุได้ห้าสิบปีก็เสียชีวิต และพระภิกษุที่ยังไม่บรรลุธรรม เป็นพระอริยสงฆ์ เมื่อทราบว่านางเสียชีวิต ก็พากันเสียใจร้องไห้เพราะความคิดถึง โอ้ นางเคยมาวัดดูแลพวกเราตลอด เตรียมอาสนะเตรียมน้ำฉันน้ำใช้ปัดกวาดเช็ดถูทำทุกอย่าง ทำให้พระสะดวกในการปฏิบัติธรรม ด้วยความคิดถึงนาง พระภิกษุทั้งหลายจึงไปกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอบถามพระพุทธองค์ว่านางปฏิปูชิกาอุบาสิกาที่รักการทำบุญขนาดนี้ เมื่อเสียชีวิตแล้วไปเกิดที่ไหน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่านางละจากโลกแล้วไปเกิดอยู่กับสามีของนาง พระภิกษุก็งงและทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ไม่น่าจะใช่พระเจ้าข้าที่บ้านของสามีนาง นางเสียชีวิตไปแล้วไม่อยู่แล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ไม่ใช่ฉันไม่ได้หมายถึงสามีที่เป็นมนุษย์ แต่นางละจากโลกไปแล้วไปเกิดอยู่กับสามีของนางบนสวรรค์ สามีของนางในที่นี้คือมาลาภาลีเทพบุตร เขาอยู่บนสวรรค์ชั้นที่สองชั้นดาวดึงส์ และที่นางอธิษฐานจิตว่าขอให้ได้ไปอยู่กับสามี เป็นเพราะนางเกิดมาแล้วระลึกชาติได้ ว่าตัวเองก่อนมาเกิดนั้นมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ กำลังเก็บดอกไม้อยู่ที่นั่น แล้วจุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์ และเมื่อระลึกชาติได้ เธอจึงรู้ว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้บาป หรือว่านรกสวรรค์มีจริง เพราะนางจำได้ว่าตัวเองเคยอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สวรรค์เป็นอย่างไร ผลของบุญเป็นอย่างไรนางจำได้หมด เพราะฉะนั้นนางปฏิปูชิกาจึงรักการทำบุญอย่างมาก จนถึงขั้นทุ่มชีวิตในการสั่งสมบุญ ถึงขนาดที่ว่าอุทิศชีวิตมาอยู่วัด คืออยู่วัดมากกว่าอยู่บ้าน ทำงานวัดมากกว่าทำงานบ้าน สั่งสมบุญมากกว่าทำงานที่บ้านเรา นางเห็นว่าอานิสงส์ของบุญที่ทำมาจะเป็นอย่างไร คือนางเห็นถึงผลของบุญเพราะจำได้ว่าตัวเองมาจากสวรรค์ การใช้ชีวิตของนางจึงไม่เหมือนคนทั่วไป คือคนที่รู้ว่าบุญมีบาปมีนรกสวรรค์มี ก็จะใช้ชีวิตอย่างหนึ่งแต่คนที่ไม่รู้ก็จะใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่ง และชีวิตหลังความตายของคนสองประเภทนี้ก็จะต่างกันอย่างสิ้นเชิง และไม่ใช่ต่างกันแค่ชีวิตหลังความตาย แต่ชีวิตของคนสองประเภทนี้จะต่างกันไปอีกหลายร้อยชาติ ครูบาอาจารย์ผู้รู้ท่านบอกว่า มีเรื่องราวบันทึกไว้ว่านางตายไปแล้ว ไปเป็นเทพธิดากลับไปบนสวรรค์ ก็ไปหาสามีชื่อมาลาภาลีเทพบุตร ไปถึงแล้วเทพบุตรสุดหล่อผู้เป็นสามีก็ถามว่า อ้าวนี่น้องหญิง เธอหายไปไหนมาครึ่งวัน นางก็บอกว่า ฉันไปจุติตอนกำลังเก็บดอกไม้อยู่แล้ว ก็จุติไปเกิดเป็นมนุษย์ เทพบุตรยังไม่เชื่อเลยและถามว่า นี่เธอโกหกหรือเปล่า จริงหรือที่ว่าเธอไปจุติมา นางก็บอกจริง ฉันไปเกิดเป็นมนุษย์ ขอขยายความนิดหนึ่งที่ว่า หายไปไหนมาครึ่งวันหมายความว่าอย่างไร เพราะนางเป็นมนุษย์อยู่ตั้งห้าสิบปี แต่เทพบุตรกลับทักว่าหายไปไหนมาครึ่งวัน พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าเวลาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หนึ่งวันหนึ่งคืน คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะเท่ากับ หนึ่งร้อย ปีบนโลกมนุษย์ เพราะฉะนั้นเทพธิดาคนนี้จุติไปเกิดเป็นมนุษย์ อายุขัย ห้าสิบ ปีแล้วเสียชีวิต กลับมาเกิดใหม่ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ห้าสิบ ปีบนโลกมนุษย์ก็เท่ากับครึ่งวันบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทพบุตรสุดหล่อผู้เป็นสามีก็เลยถามว่า เธอหายไปไหนมาครึ่งวัน เพราะว่าเวลาผ่านไปแค่ครึ่งวันเท่านั้น มีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องเวลาสองที่เดินไม่เท่ากัน นอกจากที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้แล้ว ก็มีนักวิทยาศาสตร์เอกของโลกคืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้พูดถึงไว้ ในทฤษฎีสัมพัทธภาพในเรื่องของเวลาว่ามีสถานที่สองที่ที่เวลาเดินไม่เท่ากันจริงๆ ยิ่งถ้าออกจากโลกไปไกลๆเวลายิ่งเดินไม่เท่ากับโลกของเรา ถ้าเรามาดูตำแหน่งของนรกสวรรค์ก็ตั้งอยู่นอกโลกไปไกลมากๆ ดังนั้นเวลาจึงเดินไม่เท่ากันตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์จริงๆ ยิ่งวิทยาศาสตร์เจริญเท่าไหร่ ก็ยิ่งพิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้สอนไว้แล้วกว่า สองพันห้าร้อย ปี ขนาดของอะตอมก็มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้ว เขาเชื่อกันว่ามีสิ่งหนึ่งที่เล็กที่สุดเลย เขาเรียกว่าปรมาณู และก็มีคนมาถามพระพุทธเจ้าว่าหนึ่งปรมาณูมีขนาดเท่าไหร่ พระพุทธเจ้าท่านก็ตอบว่า ให้เอาเมล็ดข้าวสารมาหนึ่งเมล็ด ถ้าเราแบ่งความยาวของเมล็ดข้าวสารออกเป็นประมาณ แปดสิบสอง ล้านส่วนเท่าๆกันคือหนึ่งปรมาณู ซึ่งปัจจุบันวิทยาศาสตร์ก็มีการวัดขนาดเฉลี่ยของอะตอม ซึ่งขนาดเฉลี่ยของอะตอมเรียกว่าหนึ่งอังสตรอม หนึ่งอังสตรอมมีขนาดเท่ากับสิบยกกำลังลบสิบเมตร เพราะฉะนั้นหนึ่งปรมาณูจะมีขนาดเท่ากับขนาดเฉลี่ยของอะตอม คือมาตรงกับขนาดของอะตอมในยุคสมัยนี้พอดี เป็นไปได้อย่างไรที่พระพุทธเจ้าจะมาเดามั่วๆ แล้วจะได้เลขแบบนี้ออกมาได้อย่างไร แถมยังถูกบันทึกในคัมภีร์โบราณอย่างน้อย หนึ่งพัน ปีก่อนวิทยาศาสตร์แน่ๆ สิ่งนี้คือหลักฐานการมีอยู่ของญาณทัศนะของพระพุทธเจ้า ว่าท่านนั่งหลับตาอยู่ใต้ต้นโพแต่สามารถไปรู้ไปเห็นอะไรได้จริงๆ ที่นี้เทพบุตรถามต่อว่า มนุษย์ตอนที่เธอไปเกิดมีอายุขัยเท่าไหร่ เทพธิดาก็บอกยุคนี้อายุแค่หนึ่งร้อยปีเอง เทพบุตรก็เลยสงสัย มีอายุแค่หนึ่งร้อยปีเองทำไมน้อยจัง เพราะว่าเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีอายุขัย หนึ่งพัน ทิพยปี ถ้าเทียบเป็นจำนวนปีบนโลกมนุษย์ก็เท่ากับ สามสิบหก ล้านปีบนโลกมนุษย์ เทพบุตรเขาก็เลยถามต่อว่า พวกมนุษย์มีอายุแค่หนึ่งร้อยปีแล้ว เขาใช้ชีวิตกันอย่างไร เขาไตร่ตรองในการดำเนินชีวิตไหม เขาได้ทำทานรักษาศีลไหม หรือเขาไม่ได้ทำบุญเลย เทพธิดาก็เลยบอก โอ้โถนพี่อย่าพูดถึงทำทานรักษาศีลเลย มนุษย์นี่ใช้ชีวิตประดุจว่าตัวเองมีอายุเป็นล้านปี มนุษย์ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตราวกับว่าจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เขาพูดอย่างนี้เลย เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้น เทพธิดาเขาก็ว่าอย่างนั้นว่า คนส่วนใหญ่เกิดมาแล้ว ไม่ได้สนใจเลยในเรื่องทำทานรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิ มุ่งแต่การแสวงหาความสุข มุ่งอยู่กับการงานเป็นหลัก โดยลืมนึกไปว่าชีวิตนี้มีกำหนดเวลา ไม่ได้อยู่ไปยาวนาน เทพบุตรฟังแล้วก็เกิดความสลดใจว่า โอ้โหใช้ชีวิตอย่างนี้แล้ว จะหาความสุขได้อย่างไร เพราะความสุขจะเกิดขึ้นได้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ เรื่องการระลึกชาติได้ก็สามารถพิสูจน์ได้แล้ว โดยวิทยาศาสตร์ในเบื้องต้น คือมีนายแพทย์คนหนึ่งชื่อว่าดอกเตอร์เอียน สตีเวนสันได้ทำการค้นคว้าวิจัยในเรื่องของการระลึกชาติได้ และสามารถเก็บเคสของคนที่ระลึกชาติได้ สี่พัน กว่าเคสทั่วโลก ตีพิมพ์เป็นเอกสารทางวิทยาศาสตร์ และตอนที่เขาเสียชีวิต หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ของสหรัฐอเมริกา ก็ได้กล่าวสดุดีว่าท่านเป็นบุคคลที่ทำการค้นคว้าหาหลักฐานเกี่ยวกับการจำอดีตชาติได้อย่างมีหลักการ ยากที่จะมีใครทำได้เรื่องการตายแล้วกลับมาเกิดใหม่ เรื่องการระลึกชาติได้ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เรื่องว่าเมื่อตายเราไม่สูญ จึงสามารถพิสูจน์ได้แล้วในเบื้องต้นทางวิทยาศาสตร์ ยังมีความจริงของชีวิตอีกมากมายที่พระพุทธเจ้าท่านได้ค้นพบ และนำมาเผยแพร่สั่งสอน แต่ยังเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไปไม่ถึง สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนั้นล้วนเป็นความจริงเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นกฎแห่งกรรม ชีวิตหลังความตายนรกสวรรค์ ทุกสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว ตามธรรมชาติ ไม่ใช่เกิดขึ้นกับแค่คนพูดเท่านั้น แต่เกิดขึ้นกับทุกชีวิตเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตาม หรือแม้ไม่นับถือศาสนาใดเลย จะเป็นชนชาติใดก็ตาม ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีดวงจิต ล้วนเป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าท่านบอกท่านสอนเหมือนเหมือนกันหมด ทุกคนต้องตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมเดียวกัน เปรียบเหมือนกับทุกคนบนโลกต้องตกอยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์ดวงเดียวกัน นรกสวรรค์ก็เป็นแบบเดียวกันหมด อยู่ที่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ท่านไม่เคยบังคับให้ใครเชื่อ แต่ความจริงมันเป็นอย่างนี้ ท่านก็เพียงบอกและสอนไปตามความเป็นจริง เพราะไม่ว่าอย่างไรทุกคนก็ต้องตาย แล้วเดี๋ยวก็จะได้ประจักษ์เองหมดทุกคนด้วยตัวเอง แต่เมื่อตายไปแล้ว มันก็สายเกินไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ท่านจึงมาบอกมาสอน หวังว่าคนที่มีบุญมากพออาจจะเชื่อและทำตามท่านได้ ซึ่งก็มีอยู่บ้างในโลกนี้การระลึกชาติได้มีความสำคัญมาก คนที่เขาระลึกชาติได้จริงๆ เขาจะใช้ชีวิตไม่เหมือนคนทั่วไป ตอนที่พระพุทธเจ้าระลึกชาติได้ตอนนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพธิ์ท่านก็รู้เลยว่าคนเรานั้นแท้จริงแล้วเกิดมาเพื่ออะไร เพราะพระพุทธเจ้าท่านระลึกชาติไปได้เกินล้านล้าน ชาติ แต่คนที่ระลึกชาติได้แค่ชาติเดียว กับคนที่ระลึกชาติได้เป็นหลายชาติก็จะมีความเข้าใจไม่เหมือนกัน และมีภาพยนตร์บางเรื่องที่นางเอกตื่นขึ้นมาจะลืมทุกอย่าง ทำให้ทุกวันพระเอกต้องจีบใหม่ทุกวัน เป็นเหมือนวันใหม่ ต้องทำอย่างเดิมซ้ำๆ ก็เปรียบเสมือนกับชีวิตของเรา เมื่อเราจำไม่ได้ว่าชาติก่อนๆ เราเป็นอย่างไรก็ทำให้เราต้องมาทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆ เรียนหนังสือทำงานมีครอบครัวเลี้ยงลูกแล้วก็แก่ชรา อาจจะใช้ชีวิตแบบนี้มาแล้วเป็นล้านครั้ง แต่เราจำไม่ได้เลยชีวิตของผู้ที่ระลึกชาติไม่ได้จึงเอาแต่ทำอย่างเดิมซ้ำๆ มานับภพนับชาติไม่ถ้วน พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเราทุกคนเคยเกิดเป็นทุกอย่างมาแล้ว ตั้งแต่ขอทานจนถึงกษัตริย์รวมถึงเราทุกคนเคยเกิดเป็นสัตว์หมดทุกชนิดในโลกนี้ ไม่มีอะไรใหม่สำหรับเราเลย มีแต่สิ่งเดิมๆถ้าเราระลึกชาติได้มากมายหลายๆชาติ เหมือนกับพระพุทธเจ้า เราทุกคนคงไม่ได้ใช้ชีวิตแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ทำไมพระพุทธเจ้าจึงต้องมาสอนให้เราหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ทำไมท่านต้องมาสอนเรื่องกฎแห่งกรรมบุญบาปนรกสวรรค์ภพภูมิหลังความตาย ก็เพราะว่าในความเป็นจริงชีวิตของเราไม่ได้มีแต่สิ่งที่เรามองเห็น มันจะมีสิ่งที่ดวงตาของมนุษย์ธรรมดาอย่างเรามองไม่เห็นอยู่อีกมาก ภพภูมิมนุษย์ก็เป็นเพียงหนึ่งในสามสิบเอ็ดภพภูมิเท่านั้น เราลองนึกดูว่าถ้าเราจำได้แค่เมื่อวานวันเดียว ชีวิตเราจะเป็นอย่างไร สมมติว่าเราตื่นขึ้นมาก็ตาเขียวช้ำเลย แต่เราจำไม่ได้ว่าเราไปโดนอะไรมา ก็เปรียบเหมือนกับมนุษย์เราที่เกิดมา บางคนพิการบางคนยากจนแต่บางคนเกิดมากลับมีทุกอย่างสมบูรณ์พร้อม ดูเผินๆเหมือนไม่ยุติธรรมเลย แต่เราเองที่จำไม่ได้ว่าชาติก่อนๆเราไปทำอะไรมาบ้าง เอาละครับหมดเวลาแล้วครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ และนำไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับชมหากชอบเนื้อหานี้โปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ